ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรี่พายค่ะ ถ้าเขาจับทางกันได้หมดแล้วมึงมาทำงานกับกูไหมมึงจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่น
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูติดต่อกลับไปนะคะแม่
เอ อมึงโทรมานะสุจริตแล้วรับรองเลยมึงจะ happy มากมึงมีความสุขไปทุกวันเนี้ย
ไม่ค่ะแม่
งั้นมึงออกมาทำกับกู
กรุณาถือสายรอสักครู่ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ค่ะดิฉันนางสาวรัชพรรับสายนะคะไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรี่พายค่ะ
พิมรี่พายนามสกุลอะไรคะ
พิมรี่พายไม่มีนามสกุลค่ะใครๆเขาก็เรียกกันว่าพิมรี่พายค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าคะขายของให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ปร6พิมพ์มาเลยปร6ปลาร้า6ขวด330ตอนนี้ลดเหลือ240รับไหม
F ค่ะ
โอเค นี่อยู่ที่ไหนอะ
โอเคค่ะ
ฉันอยากคุยกับเธอมานานแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
มึงโทรมาเจอกูพอดีแหละกูเห็นมึงโทรหาเขาไปทั่วเลยกูจะบอกว่าเขาอะ รับสายมึงอะเขาจับทางกันได้หมดแล้วมึงมาทำงานกับกูไหมมึงจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นกูมีงานให้มึงทำนะกูมีคลินิกกูมีร้านทำเล็บกูมีร้านทำผมแพ็คของกูมีแอดมินกูมี call center กูมีงานให้มึงทำเยอะมากมึงจะกรอกพริกกรอกน้ำพริกทุเรียนทอดผักอบถ้ามึงไม่ชอบกินผักกูมีไก่ต้มน้ำปลา
ชอบกินผักค่ะ
นี่มึงอย่าไปทำงานอย่างนี้เลยอีห่าเขาจับทางกันได้หมดแล้วรายได้มันก็โหดหายมึงต้องไวนะมึงต้องเปลี่ยนอาชีพ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูติดต่อกลับไปนะคะแม่
เอ อมึงโทรมานะกูให้งานมึงทำดีๆ
โอเคค่ะ
สุจริตแล้วรับรองเลยมึงจะ happy มากมึงมีความสุขไปทุกวันเนี้ย
ไม่ค่ะแม่
งั้นมึงออกมาทำกับกู
โอเคค่ะแม่
เออจ้ะจ้ะ จะได้งานทำนะจ๊ะไม่ต้องไปหลอกใครเขา
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ